โอเคครับ ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ programmerthailand.com นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของ PHP Training นะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในบรรยากาศของ ทุ่งนานะฮะ จะเห็นว่าข้างหลังนะครับ ก็เป็นทุ่งนานะฮะ เป็น จะเข้าฤดูฝนนะครับ ก็กำลัง หว่านไถกันอยู่นะฮะ โอเคนะครับ นะฮะใน part นี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับ เข้ามาเรียนรู้ในเรื่องของการทำ โปรแกรมตารางเรียนตารางสอนอย่างง่ายนะฮะโปรแกรมตารางเรียนตารางสอน นะครับอ๋อมีเสียงวัวด้วยนะฮะ โปรแกรมตารางเรียนตารางสอนเนี่ย มันค่อนข้างที่จะทำยากพอสมควรนะครับ ก็อันนี้ผมจะพาทำเป็นลักษณะของ main idea นะฮะให้เห็นภาพนะครับว่า เราควรที่จะ ทำยังไงเริ่มต้นยังไงนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวไป ทำกันเลยโอเคนะครับ ผมจะใช้ลักษณะที่เป็น array นะครับในการทำนะครับ ซึ่งใครสามารถที่จะเอาไปพัฒนาต่อได้ว่า อาจจะไปดึงข้อมูลจาก Database นะครับ ดึงข้อมูลห้อง ดึงข้อมูล รายวิชาอะไรพวกนี้นะครับ ก็ไปพัฒนาต่อได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมสร้างโปรเจกต์ใหม่นะครับ New Project นะครับ ผมเลือก PHP application นะครับ next นะฮะ ก็เดี๋ยวเลือกที่เก็บนะฮะ ผมเลือกที่ test PHP แล้วกันนะฮะ โอเค 5.3 แล้วกันฮะ finish โอเค ผมลืมตั้งชื่อ เดี๋ยวตั้งชื่อนิดหนึ่ง 22 rename เป็น อันนี้มี เรียกว่า คนดูอยู่นะฮะ มีคนดู <laughs> โอเคนะครับPHP training โอเค PHP training rename เรียบร้อย โอเคนะครับ เราก็มีโปรเจกต์อยู่ประมาณนี้นะฮะ ก็เดี๋ยว ผมสร้างไฟล์ใหม่สักไฟล์หนึ่งนะครับ เป็นไฟล์ php ไฟล์นะครับ โอเค เอาแบบแมนนวลนิดหนึ่งนะฮะ ก็ ตารางเรียนฮะตั้งชื่อว่า time table แล้วกันนะฮะ หรือ schedule หรืออะไรก็ได้นะฮะ แล้วแต่ โอเคครับ ก็จะได้ไฟล์ลักษณะนี้นะครับ timetable.php อยู่ในโปรเจกต์ของเรา นะครับ save นะฮะ วิธีการนะฮะ ถ้าใครยังไม่ติดตั้ง WAMP Server นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดมาติดตั้งได้ หรือใครใช้ถนัด AppServ นะครับ ก็ใช้ AppServ ได้นะครับ ตัวนี้นะฮะ แล้วแต่นะครับ ก็เรียก localhost slash test php ใช่ไหมฮะ แล้วก็เลือก timetable ตัวนี้ก็แบบว่างๆ ยังไม่มีอะไร นะครับ เป็นลักษณะนี้ โอเค โอเคครับ เราก็จะมีตัวแปรที่มีชื่อว่า ห้องเรียนนะครับ เป็น room นะครับ room ก็มีค่าเท่ากับ array นะฮะ เป็น array ห้องเรียนนะครับ อย่างเช่น ห้องหนึ่ง นะครับ กรอบอะไรดีกว่านะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อ่ะ โอเค มี10ห้องแล้วกันนะครับ ห้องเรียน ห้อง2ห้อง3 4ห้อง5ห้อง6ห้อง7ห้อง8ห้อง9นะครับ แล้วก็ห้อง10นะฮะ มี10ห้อง โอเค มี10ห้องนะฮะ ทีนี้ก็ เดี๋ยวมีอะไรบ้างนะครับ มีคาบนะครับ คาบเรียนนะครับ period นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ในวันหนึ่งจะมีกี่คาบครับ เดี๋ยวเราเซตสัก8คาบแล้วกันนะฮะ คาบที่1นะครับ เป็น array เหมือนกันนะครับ มี8คาบ คาบที่1 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 แล้วก็คาบที่8นะครับ มีคาบเรียนนะครับ เสร็จแล้วก็มีวันใช่ไหมฮะ day นะฮะ เท่ากับ array วันที่เราสอน ทำการเรียนการสอนนะฮะ ก็จะมีจันทร์ นะครับ มีจันทร์ จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์โอเค นะครับ พุธ นะครับ พฤหัสบดี และก็วันศุกร์นะครับ โอเค เซฟ เรามี ห้อง มี คาบเรียน มีวัน แล้วก็ มีอะไรอีกครับ ก็คือรายวิชาที่สอนที่เรียนทำการเรียนการสอนนะครับ subject เดี๋ยวตัวนี้ผมทำเป็นทีละตัวดีกว่า เพราะว่าแต่ subject แต่ละ subject แต่ละวิชาเนี่ยมันจะต่างกัน โอเคนะครับ subject ตัวที่ 0 มีค่าเท่ากับ array array ตัวแรกคือ id มีค่าเท่ากับ 1 array ตัวที่ 2 คือ subject name มีค่าเท่ากับ อันนี้เป็นชื่อวิชากันนะฮะ อะไรดี คณิตศาสตร์ ต่อไป นะครับ ก็จะเป็น subject code รหัสวิชานะฮะ อย่างเช่น ค31101 นี่เป็นต้นนะฮะ โอเค อันนี้ก็ปิด คือ อันนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของ array 2 มิตินะครับ โอเค subject อันนี้คือวิชาเดียวนะครับ ผมก๊อปมานะครับ วิชาที่ 2 วิชาที่ 3 ที่ 4 วิชาที่ 5 สมมติว่ามี 5 วิชาแล้วกันนะครับ 0 1 2 3 4 โอเค ID 2 วิชาที่ 3 วิชาที่ 4 วิชาที่ 5 อันนี้สมมุติว่าเราดึงข้อมูลมาจาก Database นะฮะ เราได้ก้อนตัวนี้ วิทยาศาสตร์ ว ภาษาไทย ก็เป็นทอ ภาษาไทย สังคมศึกษา ก็เป็นสอใช่ไหมฮะ หรือว่าศิลปะ ศิลปะตัวนี้ก็เป็นศอศาลา โอเค ผมลืมตัวหนึ่งไปนะฮะ ก็คือ เรื่องของคาบเรียนนะครับ ตั้งชื่อว่า period คาบเรียนนะครับ วิชานี้ใช้กี่คาบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ สมมติว่าวิชานี้ใช้ 2 คาบ ต่อสัปดาห์ นะครับ 2 คาบต่อสัปดาห์ 2 คาบต่อสัปดาห์ 2 คาบต่อสัปดาห์ เปลี่ยนได้นะฮะ สมมติว่าภาษา สมมติคณิตศาสตร์เป็น3 คาบ ภาษาไทย 3 คาบ อย่างนี้นะฮะ วิทยาศาสตร์ 3 อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเค ก็ เป็นลักษณะนี้นะครับ นี้ก็เซฟก่อน โอเคนะครับ โอเค นี่เราจะได้ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็ต่อไปแล้วก็มาเริ่มสร้าง ตารางเรียนกันนะครับ ตอนแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาสร้างวันก่อน มาลูปวันว่าวันมีเท่าไหร่นะฮะ ใช้ for แล้วกันนะฮะ นะครับ for i เท่ากับ i เท่ากับ i เท่ากับ 0 นะครับ i น้อยกว่าหรือเท่ากับ day เดี๋ยว day วันที่นะครับ วัน แล้วก็สั่ง i เพิ่มขึ้นทีละ1โอเคนะครับ อันนี้คือลูปจำนวนวันขึ้นมานะครับ ลูปจำนวนวันขึ้นมา ตัวนี้นะครับ ที่ 0 ที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 นะครับ ก็ 0 1 2 3 4 นะครับ มันเข้าได้ 1 2 3 4 5 นะครับ จริงๆตัวนี้ต้องน้อยกว่า d นะครับ โอเคนะครับ น้อยกว่า d นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้น เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ เราก็ทำการ ลูป คาบต่อนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลูปวันนะครับ ลูปวัน นะครับ ต่อไปเราก็ ทำการลูป คาบเรียนนะครับ for j เท่ากับ 0 นะครับ j น้อยกว่า period นะครับ j บวกบวก อันนี้คือ loop คาบเรียน ก็หมายความว่าในวันแรกคือวันจันทร์นะครับ มีคาบอะไรบ้าง นั่นเองนะครับ วันจันทร์มีคาบอะไรบ้าง นะครับ แล้วต่อไปเรา loop อะไรครับ for k เท่ากับ 0 นะครับ ก็คือ loop ห้องเรียนนั่นเองนะครับ k เท่ากับ 0 k น้อยกว่า room k บวกบวก โอเคนะครับ ลูปห้องเรียนนะครับ อันนี้ ความหมายของมันก็คือว่า ในวันจันทร์ คาบที่ 1 ห้องที่ 1 วันจันทร์คาบที่ 1 ห้องที่ 2 วันจันทร์คาบที่ 1 ห้องที่ 3 วันจันทร์คาบที่ 1 ห้องที่ 4 วันจันทร์คาบที่ 1 ห้องที่ 5 จันทร์คาบที่ 1 ห้องที่ 6 7 8 9 10 ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค นะครับ แล้วก็วันอังคารคาบที่ 1 ห้องที่ 1 อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็คือสร้างวันสร้างคาบเรียน แล้วก็สร้างห้องเรียนขึ้นมาก่อนนะครับ โอเคนะครับ พอดีผมลืมตัวนี้ไปนะครับ ลืมนับ <laughs> ใส่ฟังก์ชันนับใน เขานะฮะ ลืมเขา นะครับ ลืมนับ นะครับ โอเค ก็นับก่อนนะฮะ นับก่อนว่ามีเท่าไหร่ เสร็จแล้วนะครับ ก็ ตรวจสอบก่อนนะครับว่า สิ่งที่เรา ลูปมาเนี่ยมันเป็นค่าว่างหรือเปล่านะฮะ คือจริงๆตัวนี้มันไม่ว่างอยู่แล้วล่ะ แต่ว่าเพื่อความชัวร์นะฮะ ถ้า day ถ้าวัน i นะฮะ เดี๋ยวนะ ถ้า not empty นะฮะ not empty นะครับ ถ้า not empty i และ not empty not empty day not empty P period J และ not empty room โอเคนะครับ ให้มันทำอะไรนะฮะ ถ้ามัน not empty ก็คือมันไม่เกิดค่าว่างนะฮะ มันไม่เกิดไอตัวช่องว่างนะครับ ตัวว่าง จริงๆมันไม่เกิดอยู่แล้วนะฮะ แต่ว่าเพื่อความชัวร์ในการตรวจสอบนะครับ เราก็จะตรวจสอบ หลังจากนั้นเราก็ สร้างตัวแปรตัวหนึ่งที่เป็นลักษณะ array นะครับ date period room นะครับ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ เท่ากับ day i ลองกดแต่ตัว k นะฮะ day period j จุด room k โอเค ก็จะได้ตัวนี้นะครับ เก็บไว้ในตัวแปร dpr date period room นะครับ save นะฮะ ลองรันดูนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผม จะลอง ทำการ echo tag pre ออกมานะครับ print array ออกมา คือ dpr ตัวนี้นะครับ echo pre นะฮะ ลองดู ลองเอา dpr ออกมาดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น refresh ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวนะครับ ที่เห็นแบบนี้เพราะว่าเป็นลักษณะของ encoding ที่ไม่เป็น UTF-8 นะฮะ เดี๋ยวผมเปลี่ยนเครื่องมือ การเข้ารหัสนะครับ Unicode UTF-8 โอเค นะครับ เราก็จะได้ตัวนี้นะครับ วันจันทร์คาบที่ 1 ห้อง 1 จันทร์คาบที่ 1 ห้องที่ 2 นะครับ โอเค อันนี้คือ array ตัว dpr ที่เรา print array ออกมา ทั้งหมดก็จะมีอยู่ 399 นะครับ 399จริงๆ มัน 400 นะฮะ เพราะว่าเราเริ่มจาก 0 ใช่ไหมครับ ตัวที่ 0 คือจริงๆ มันมีอยู่ 400 ตัวนะครับ 400 ตัวนะครับ โอเคนะฮะ มีอยู่ 400 ตัว คือเอา เอาวันไปคูณ คาบไปคูณห้องนั่นเองนะครับ วันคูณคาบคูณห้องก็ได้ 400 โอเคนะครับ คือเราก็แตกออกมาว่า ในทุกวันเนี่ยมันมีห้องอะไรบ้าง มีคาบอะไรบ้าง โอเคนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาตัวแปรเนี้ย ไปจัดรายวิชาลงไป โอเคนะครับ ไปจัดรายวิชาลงไป เดี๋ยวตัวนี้ผม คอมเมนต์ไว้ก่อน <coughs> โอเค ปึ๊บ ได้ละ โอเคนะครับ คอมเมนต์ไว้ก่อน โอเค ตรงนี้ก็ทำการ ลูปนะครับ อีกลูปหนึ่งคือลูปรายวิชานะครับ ลูปรายวิชาตรงนี้นะครับ เราจะลูปลักษณะนี้นะครับ คือ I j k แล้วก็ L เท่ากับ 0 L น้อยกว่า เขา subject นะครับ เขา subject แล้วก็ L บวกบวก บวกทีละ1นะครับ อันนี้คือเรา ลูปรายวิชา ทีนี้เราก็จะเอารายวิชาตัวนี้เนี่ยเสียบเข้าไปในไอตัวห้องของเรานะครับ ที่เราสร้างขึ้นห้องคาบแล้วก็วันนะครับ ทีนี้เราต้องมาตรวจดูในรายวิชาก่อนครับว่าไอตัว period ของเราเนี่ยมันมีกี่คาบนะฮะมันมีกี่คาบ ถ้า subject ตัวที่ L นะครับ มัน array อีกตัวหนึ่งคือ period ตัวนี้นะครับ period ตัวนี้ อันเดียวกัน มันมากกว่า1นะครับ มันมากกว่า1เราจะให้มันทำอะไร โอเคนะครับ เราก็จะให้มันมาลูปอีกทีหนึ่งนะฮะ มาลูปอีกทีหนึ่ง โดย ลูปอะไรนะครับ ก็คือ ลูปนะครับ ตัวนี้นะครับ ลูป period นะฮะ for l m เท่ากับ0นะครับ m m เท่ากับ1แล้วกันนะครับ เพราะมันมีแค่ ตรงตามจำนวนเลย m น้อยกว่าหรือเท่ากับ เขา น้อยกว่าหรือเท่ากับไม่เขาแล้วนะฮะ เอาค่าของมันมาโชว์เลยนะครับ L นะครับ period โอเค m บวกบวก โอเคนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตรวจสอบก่อนใช่ไหมครับ แล้วก็ทำการ โอเคนะครับ
ต่อไปเราก็ทำการ สร้างตัวแปร random ไอตัว array ขึ้นมานะครับ my
Myland เท่ากับ นะครับ shuffle นะฮะ shuffle dpr นะครับ ก็ เขาเรียกว่า เดี๋ยวลืมตัว h นะฮะ เขาเรียกว่าเป็นการ random ตัว array ขึ้นมานะครับ โอเค แล้วก็สร้างตารางเรียนนะฮะ time table นะครับ นี่ time table ที่เป็น array นะฮะ มีค่าเท่ากับ วิชา subject นะครับ L อันนี้ผมเอาโค้ดแล้วกันนะฮะ subject code วิชานี้นะครับ คาบที่ m เรียนวันไหนนะครับ ก็คือตัว D P R myran นะฮะ dpr myran นะครับ โอเค หลังจากนั้นก็ทำการ unset dpr แล้วก็ myland นะครับ คืออันไหนที่มันถูกเลือกแล้วเนี่ยให้ทำการลบออกจาก array นะครับ ทีนี้มาเข้าสู่เงื่อนไข else เงื่อนไขที่รายวิชาที่มีคาบเรียน1คาบ ก็ปกติครับ เราก็เอาตัวนี้มาเลยนะครับ โอเคนะฮะ ตัวนี้ก็ไม่มีคาบที่นะครับ ไม่มีคาบที่นะครับ โอเค ไม่มีคาบที่นะครับ ก็หลังจากนั้นก็ unset ตัวที่เราเลือกได้ เรา shuffle มานะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็ จะเป็นการสร้าง ตารางเรียนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวลองมา ทำการ แสดงค่ากันนะครับ echo pre นะครับ print r นะครับ แล้วก็ timetable อ๋อมันเลือกให้เราเลย โอเค แล้วก็ echo slash pre ตัวนี้ผมใช้ NetBeans IDE นะครับ รู้สึกว่ามันจะรู้สึกคล่องตัวมากนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมสร้างตารางเรียบร้อย สร้างตารางเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผมทำการ refresh นะครับ ก็จะเห็นว่า วิชาคณิตศาสตร์ใช่ไหมครับ มี 3 คาบใช่ไหมฮะ เขาก็จะบอกว่าวิชาค31101เนี่ย คาบที่ 1 เรียนวันพฤหัสบดีนะครับ คาบที่ 5 ห้องที่ 4 นะครับ คาบที่ 2 นะครับ เรียนวันพฤหัส คาบที่ 8 ห้องที่ 6 คาบที่ 3 เรียนวันศุกร์ คาบที่ 2 ห้องที่ 10 นะครับ เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ มี 3 คาบ นะครับ วัน ส่วนวิชาที่มี 2 คาบนะครับ วิชาสังคมใช่ไหมฮะ ก็เรียนวันพุธคาบที่ 3 ห้องที่ 5 แล้วก็ คาบที่ 2 ก็เรียนวันอังคารคาบที่ 2 ห้องที่ 4 นะครับ ตัวนี้นะฮะ นี่คือแบบเงื่อนไขง่ายๆนะครับ ที่ เราสามารถที่จะสร้าง ตัวตารางเรียนตารางสอนขึ้นมาได้นะครับ นะฮะ คือ ถ้าใครมีไอเดียในการต่อยอดพัฒนาต่อก็ได้นะครับ อย่างเช่น ต่อยอดว่า 3 คาบนี้ต้องมีคาบต่อกันนะครับ หรือว่าวิชาคณิตศาสตร์เป็นวิชาหนักๆเนี่ยจะต้องเรียนในตอนเช้าอย่างเงี้ยนะฮะ อาจจะมีเงื่อนไขที่แบบ เพิ่มเติมขึ้นไปนะครับ ซึ่งสามารถพัฒนาต่อยอดได้ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นโค้ดตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นว่าในการ สร้าง ตารางเรียนตารางสอนเนี่ยเราจะเริ่มจากตรงไหนนะครับ อันนี้คือเป็นแนวทางให้เราสามารถที่จะพัฒนาได้นะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับจาก programmerthailand.com นะครับ ก็ ตัวนี้เราก็จะได้ตารางเรียนตารางสอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณมากครับใน part ของ PHP Training นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ กลางทุ่งนานะครับ ด้านหลังก็จะเห็นนะฮะ โอเคนะครับ ก็